กับสวัสดีพี่น้องหมู่ปลายสุขุสุคนนะครับ ผมมีอยู่ผมในช่อง Charcoalroiet คนเอาถ่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเป็นคลิปมาแนะนำนะครับ มาอธิบายให้คนที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งได้เข้าใจได้ ศึกษานะครับ ว่าการที่เฮาอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งเนี่ยอยู่ดีๆนี่ เฮาอยากเฮ็ดเลยนี่เฮ็ดได้บ่นะครับ หรือว่าเฮาต้องศึกษาอีหยังว่าความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ในการเฮ็ดถ่านอัดแท่งแล้วอยู่รอดปลอดภัยนี่เฮาควรเฮ็ดจั่งใด อิหยังประมาณนี้ ก็คือประมาณว่านะครับ ผมอยากแนะนำทุกท่านจั่งซี้นะครับ ว่าถ้าพวกท่านอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งเนาะ ให้เฮาศึกษาอย่างที่ผมเคยเฮ็ดคลิปไปหลายๆคลิปนะครับ ให้เฮานี่ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการตลาด เรื่องวัตถุดิบนะครับ สองอย่างนี่หลักๆก่อนเลยนะครับ บัดนี้นะครับ เกี่ยวกับการตลาดเนี่ย ถ้าเฮาอยากเฮ็ดอีหลี โดยที่เฮาบ่อยากเสี่ยงหลายนะครับ อยากเซฟตัวเองนะครับ ผมก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านนะครับ ผมที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งมือใหม่นี่ได้เข้าใจนะครับ ว่าเฮาควรจะเฮ็ดแบบใดนะครับ เฮาจั่งสิบ่เสี่ยงหลาย อันดับแรกเลย ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าสมมุติว่าเฮามีเงินทุนอยู่ประมาณจัก อันนี้สำหรับคนที่มีทุนหน่อยนะครับ สมมุติว่าเฮามีเงินทุนอยู่ประมาณจัก 50,000 ประมาณนี้นะครับ มีเงินทุนอยู่ประมาณ 50,000 ถ้าเฮาอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่ง ถ้าอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่ง บัดนี้การลงทุนซื้อเครื่องนะครับ ซึ่งเครื่อง ณ ปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาสูง เอาเป็นว่าเครื่องราคาที่ถูกที่ผมเห็นนะครับ ในท้องตลาด ณ ตอนนี้เนาะ เป็นเครื่องที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ เป็นเครื่องของ เจ้าอยู่ เชียงใหม่นะครับ เครื่องที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ราคาของพี่ลาวขายอยู่ที่ 27,000 นะครับ อันนี้คือบ่รวมมอเตอร์ บ่รวมส่งนะครับ เฉพาะเครื่องนะครับ 27,000 นะครับ แล้วก็เครื่องน้องที่อยู่อุดรนะครับ ที่รู้จักกัน คุยกันปรึกษากันมาตลอดนะครับ น้องเขาขาย ตอนนี้มีรุ่น ถาดป้อน ป้อนมือนะครับ ป้อนอัตโนมัติ แล้วก็รุ่นที่แกจะอัปเกรดขึ้นมานี่ก็คือเป็นรุ่นตัวท็อปของแกนั่นแหละครับ ราคานี่แกยังบ่ทันได้เปิดเผยออกมานะครับ แต่ว่าสองรุ่นนั้นราคาอยู่ที่ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ รุ่นป้อนมือนี่น่าจะ 40,000 นะครับ รุ่นป้อนอัตโนมัตินี่น่าจะ 50,000 นะครับ ถ้าจำบ่ผิด ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอ ถ้าเจ้าตัวมาเบิ่งคลิปนี้อยู่ก็เม้น มาแก้ไขได้นะครับ หรือว่า ถ้าถูกต้องแล้วก็จั่งใดก็บอกได้นะครับผมเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมบอก ถ้าสมมุติว่าท่านมีเงินอยู่ 50,000 จั่งซี้เนาะ ท่านอยากเฮ็ด ท่านก็สามารถที่จะไปซื้อเครื่อง ท่านสามารถที่จะบริหารมันได้นะครับ ใน 50,000 นี่ ว่าสิไปซื้อเครื่องหยังแน่นะครับ อาจจะได้เครื่องอัดเครื่องหนึ่ง เครื่องบดนะครับ วงเล็บเป็นเครื่องตีป่นนะครับ เครื่องหนึ่งเนาะ บัดนี้ ผมก็เลยอยากจะบอกว่า ถ้าเฮ็ดแบบนั้นเนี่ย เงินทุนเจ้าอาจจะบ่พอนะครับ ในงบ 50,000 นี่ อาจจะบ่พอ เพราะว่าหยัง หนึ่ง เฮาอย่าลืมเรื่องวัตถุดิบ เรื่องแป้ง เรื่องถ่านของเฮานะครับ ถ้าเฮาจำเป็นต้องซื้อวัตถุดิบถ่านเนี่ย อันนั้นแหละครับ คือจั่งใดงบเฮาก็บ่พอแน่นอนนะครับ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้เนาะ แล้วบัดนี้ในงบ 50,000 เนี่ย ถ้าเฮาซื้อเครื่อง อย่าลืมนะครับว่าเฮาต้องมีเครื่องเชื่อม หินเจีย ลูกหมูนะครับ เฮาต้องมีไว้นะครับ เพราะว่าเฮาต้องดูแลซ่อมบำรุงเกลียวอยู่เป็นประจำ ข้อต่อมานะครับ เรื่องไฟนะครับ เตอร์นะครับ ถ้าเป็นมอเตอร์ 5 แรงนี่ ตอนนี้นะครับ ขนาดแอมป์มันจะอยู่ประมาณ 26 แอมป์นะครับ ผมไปเบิ่งมาว่าหั่น 26 แอมป์นะครับเนาะ ขนาด 5 แรงนะครับ 26 แอมป์ ซึ่งถ้าเป็นมิเตอร์ไฟบ้านโดยทั่วไปปกตินี่สิใช้อยู่กันประมาณ 5/10 นะครับ บ้านทั่วไป บ้านครัวเรือนทั่วไปสิใช้อยู่ประมาณ 5/10 ถ้า 5/10 นี่ผมบอกเลยว่าบ่พอ จั่งใดก็บ่พอแน่นอน เจ้าเปิดเครื่องปุ๊บนี่ บ่แม่นมิเตอร์ ไอ้เบรกเกอร์เจ้านี่ตัดทันทีนะครับ ตัดทันทีเลย เพราะว่ากระแสไฟมันเกินนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าก็ต้องเตรียมตัวไปเปลี่ยนมิเตอร์นำนะครับ หาเงินไปเปลี่ยนมิเตอร์นำ ตอนนี้ผมบ่รู้ว่ามันจักบาทนะครับ นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องไปเฮ็ดนะครับ ถ้าสมมุติว่ากรณีที่ท่านอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่ง เจ้าต้องมีเงิน 50,000 นี่ ถามว่าพอบ่นะครับ อันนี้แหละคือผมจะอธิบายให้ฟัง อาจจะพอแบบเฉียดฉิวนะครับ แต่ก็คือประมาณว่ามันจะลำบากเจ้าของนะครับ ในการเฮ็ดเนาะ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเฮาบ่มีโรงเรือนนี่ มันจะลำบากนะครับ เฮาจะไปเฮ็ดอยู่ในบ้านเนี่ย การที่เฮาจะเฮ็ดเนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องไฟ คืออย่างผมบอกนะครับ เฮาต้องไปเปลี่ยนมิเตอร์นะครับ เพราะว่าผมน่ะเฮ็ดมาแล้วนะครับ ตอนผมเฮ็ดใหม่ๆ ผมก็เฮ็ดอยู่ในบ้าน หนึ่งคือมันบ่สะดวกสบาย สองคือพื้นที่มันมีจำกัด หม่องตากถ่านมันจะบ่มี แล้วเรื่องของฝุ่นนะครับ มันจะมีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ เวลาเฮาไปเฮ็ดถ่านเนาะ มันมีแน่นอนครับ ฝุ่นบริเวณแถวที่เฮาเฮ็ดน่ะ มีแน่นอนนะครับ นั่นแหละคือสิ่งที่มันจะตามมานะครับ ถ้าสำหรับคนที่มีงบหน่อยประมาณ 50,000 40,000 50,000 ประมาณนี้นะครับ หรือว่าต่อให้ 60,000 นี่ก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่ในการเฮ็ดถ่านอัดแท่ง วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะแนวดีกว่านะครับ แนะแนวแนะนำนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเฮามี 50,000 เฮาอยากเฮ็ดถ่านอัดแท่งเนี่ย เฮายังบ่ทันรู้ตลาด ถ้าเฮาลงทุนไปซื้อเครื่องมาแล้ว เฮ็ดทุกอย่างแล้ว เผอิญว่าตลาดเฮาบ่ดี เฮาสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ นั่นแหละคือประเด็นมันเนาะ อันนี้คือผมเกริ่นไว้ก่อนนะครับ เฮาก็บ่รู้ว่ามันจะขายดีบ่ดีเนาะ อันนี้คือผมจะมาบอกให้ฟังซื่อๆนะครับ แล้วบัดนี้ถ้าสมมุติว่าเฮามี 50,000 เนี่ย เฮามีอีกตัวช้อยหนึ่ง ไอ้ตัวเลือกหนึ่ง นะครับ ผมเป็นตัวช่วยตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก็คือ ผมแนะนำว่าให้พวกท่านเอาเงิน50,000นี่ ไปซื้อถ่านที่เขาเจ้าผลิตแล้ว ไปซื้อถ่านนะครับ ไปรับถ่านจากคนที่ผลิตแล้วเนี่ยมาวางขาย นะครับเขาอาจจะขายเป็นแพ็ค ขายเป็นแพ็คแพ็คละจักบาทจักบาทก็ว่ากันไปก็ตามที่ราคาสมควรนะครับ สมมติว่าเขาไปซื้อถ่านไม้เบญจพรรณมา เขาเจ้าขายโลละ10 บาทนะครับ ขายส่งโลละ10 บาทเนาะอันนี้ราคาพื้นๆเลยโลละ10 บาท หรือว่าอาจจะได้ถืกกว่านั้นก็ดีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งคุณภาพนำเนาะอันนี้ต้องฝากไว้ถ้าสมมติว่าได้โลละ10 บาทมาปุ๊บเฮามาแพ็คขายแพ็คละโลหรือว่าโลครึ่งหรือว่า2โลก็แล้วแต่เฮา นะครับต้นทุนเฮามา10 บาทจังซี่สมมติว่าถ้าเฮาแพ็คละโลเฮาขาย15 บาทกำไรเฮาได้แล้ว5 บาท โดยที่เฮาบ่ต้องไปลงแรงเฮ็ดเฮาลงแต่ทุนนะครับเฮาบ่ต้องไปเมื่อยเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงเครื่องแล้วเฮาบ่ต้องมาคิดยากว่า มือใหม่สิเป็นจั่งใด มันอยู่ในความกดดันของเฮาพอสมควรนะครับถ้าเฮาเฮ็ดใหม่ๆนี่เพราะว่าหนึ่งประสบการณ์เฮาบ่มี นะครับ ถ้าถามเจ้าของเครื่องถามได้บ่ถามได้อยู่แล้วเขาเจ้าตอบได้อยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่าหนึ่งเฮาจะเข้าใจน้อยหลายส่ำใดนั่นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อันนี้คืออยากจะฝากไว้อีหลีนะครับ ผม อันนี้ผมก็เลยมาบอกสู่ฟังนะครับสำหรับคนที่อยากเฮ็ดถ่านนะครับ ว่า ถ้าเฮามี เงิน50,000เนี่ยอันยกตัวอย่างเนี่ยเฮาไปซื้อถ่านมาโลละ10 บาทเฮาก็สิได้ประมาณ5 ตันถ้าเฮาไปขายนะครับแพ็คละต้นทุนเฮา10 บาท ถ้าเฮาไปขายแพ็คละ15 บาทเฮาก็ได้กำไร5 บาท จากทุน50,000ถ้าเฮาขายหมดนะครับ ในกรณีที่เฮาขายหมดนี่ เฮาสิได้กำไรอยู่ประมาณ25,000บวกลบ25,000ประมาณนี้ อันนี้คือผมบ่ได้มาเว้าให้แบบพวกท่าน รู้สึกว่า เฮ้ยมันน่าเฮ็ดว่ามันอิหยังเดะอันนี้คือเว้าตาม ความเป็นจริงนะครับ ว่าถ้าเฮาขายในราคานี้นะครับเฮาจะได้อยู่กำไร5 บาท แล้วเฮาบ่ต้องไปเมื่อยเฮ็ดเองแหมประมาณนี้แหมหนึ่ง บัดเนี้ยเฮาก็สิได้รู้พร้อมว่าตลาดที่เฮาขายอยู่เนี่ย ที่เฮาอยู่อยู่นี่ มันขายดีบ่ดีส่ำใดนะครับ ในกรณีที่มันขายดี เฮารับมา5 ตันนี่ ขายดี สมมติว่าขายเดือนหนึ่งหมดนะครับย้ำนะครับว่าสมมุตินะครับ อันนั้นน่ะอนาคตเฮาบ่รู้ว่ามันจะขายได้บ่ได้แต่ว่าผมสมมุติให้ฟังนะครับ สมมติว่ามันขายดีภายในเดือนหนึ่งนี่เฮาขายเบิดเลย5 ตันนี่เบิดเลยขายเบิดเลย แล้วบัดนี้เฮาก็ต้องมาคำนวณเบิ่งว่าเฮาจะเฮ็ดระหว่างเฮาเฮ็ดเองกับเฮารับมาขายเนี่ยอันใดมันสิดีกว่ากันเฮ็ดเองเนี่ยต้นทุนนี่อาจจะถูกกว่า แต่ว่าเฮาก็ต้องมาเบิ่งนำว่าเฮาสิลงทุนเพิ่มหลายอีกส่ำใดเฮาจะต้องลงทุนไปอีกหลายส่ำใดโรงเรือนเครื่องจักรนะครับ ผมบอกเลยว่าเครื่องจักรนี่สองเครื่องถ้าเฮ็ดเป็นขายเป็นเชิงธุรกิจ ลูกค้าหลายขึ้นนี่สองเครื่องบ่พอแน่นอนบ่ต้องไปถามเลยว่าเครื่องเดียว จบบ่ จบครับ จบชีวิตนะครับผม <laughs> เพราะว่าหยัง มันบ่มีหรอกครับ เครื่องเดียวแล้วเฮ็ดถ่านขายเป็น 10 ตัน เป็น 5-6 ตัน มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ผมบอกซื่อซะ เจ้าสิมาเอาเครื่องเดียว ผมบอกซื่อซะ อันเฮ็ดเครื่องเดียวนั่น คือจั่งอันขี้ถี่มักม่วนนะครับ เป็นประเภทขี้ถี่มักม่วนนะครับ มันบ่มีหรอกครับ โรงงานไสเขามีเครื่องเดียวแล้วเฮ็ดขายส่งได้เป็นไอ้ 10 ตัน 4-5 ตันจั่งซี้ มันเป็นไปบ่ได้หรอกครับ ระยะเวลาในการเฮ็ด ขั้นตอนในการเฮ็ดมันมีนะครับ มันบ่แม่นว่าเครื่องเดียวแล้วจบ อันหมู่ไอ้หัวบดหัวหยังนั่น ผมบอกซื่อซะเด้อ เครื่องอัดมันก็คือเครื่องอัดนะครับ ผมบ่อยากบอกหยังหลายนะครับ เพราะมันอาจจะไปกระทบกับคนที่เขาเฮ็ดอยู่นะครับ ผมละไว้ที่เข้าใจประมาณนี้นะครับผมเนาะ อยากจะฝากไว้นั่นแหละครับ ก็คือสรุปง่ายๆนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากเฮ็ดถ่านอัดแท่ง ถ้างบน้อย มีอยู่ 3-4 หมื่นประมาณนี้ ผมแนะนำนะครับว่าเอาเงิน 3-4 หมื่นนั่นน่ะ ไปซื้อถ่านมาแพ็คขายลองเบิ่งก่อนนะครับ ถ้ามันไปได้ดี เฮาก็จั่งมาอ่านอวย คิดต่อยอดไปนะครับ เก็บเงินให้มันมีเงินทุนซะก่อนนะครับ ให้ลูกค้าเฮามันหลายขึ้น เฮาอะโอเคละ ฐานลูกค้าเฮาหลายขึ้นแล้ว เฮาอาจจะเอา เฮามีเงินเก็บแล้วนะครับ เฮาอาจจะเอาเงินอีกก้อนหนึ่งนี่ไปซื้อถ่านมานะครับ มาตุนไว้ซะก่อนนะครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งเฮาอาจจะไปซื้อเครื่องมาเริ่มผลิตไว้นะครับ ผลิต ผลิต ผลิตไว้นะครับ พอถ่านที่เฮาซื้อมานี่มันขายเบิดนะครับ พอขายเบิดไปแล้วขายดีนะครับ ขายเบิดไปแล้ว เฮาก็จั่งค่อยเอาถ่านที่เฮาผลิตไว้เนี่ยมาขายนะครับ มันสิได้ต่อเนื่องนะครับ มันสิได้ต่อเนื่อง มันสิบ่ขาดตอนนะครับผม มันสิบ่เสียโอกาสและก็พลาดการขายเนาะ อันนี้ก็อยากจะฝากไว้อีหลี โอเคเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ผมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องนำนะครับผม สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ติดตามนะครับ ฝากติดตามไปนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า สุขสำบายดี สุผู้สุคน สวัสดีครับ โอ้ยลืม สวัสดีครับ ใส่หมวกอยู่ <laughs>